สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ เจอกับคุณครูเก๋คาบบ่ายอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพาเด็กๆนะคะ มาแยกประเภทของของเล่นและของใช้นะคะว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรนะคะ ไปฟังความรู้ได้เลยค่ะ เรามารู้จักของเล่นกันก่อนนะคะ ของเล่นคือสิ่งของต่างๆที่เรานำมาเล่นได้ และทำให้เราเกิดความสนุกสนานเพลิดเพลิน และมีความสุข ของเล่นนะคะทำมาจากวัสดุที่แตกต่างกันเพื่อให้เหมาะกับอายุของผู้เล่นได้แก่ผ้าไม้แก้วยาง หรือพลาสติกนะคะ มีรูปร่างแตกต่างกันไป มาเรียนรู้เรื่องของเล่นกันค่ะ ของเล่นก็มีตุ๊กตานะคะ doll ตุ๊กตา บอลลูกบอล บอลลูกบอล toy car รถของเล่น toy car รถของเล่นนะคะสามอย่างนี้เขาเรียกว่าของเล่นนะคะ doll ตุ๊กตา บอลลูกบอล toy car รถของเล่น Block toy บล็อกไม้ จิ๊กซอว์ตัวต่อนะคะ จิ๊กซอว์ตัวต่อ อันนี้ก็คือของเล่นเหมือนกันนะคะ ของเล่นให้ประโยชน์อย่างไรบ้างนะคะ 1. เกิดความสนุกสนานเพลิดเพลิน 2. ทำให้เกิดการเรียนรู้จินตนาการ และความคิดสร้างสรรค์ 3. ได้พัฒนาร่างกายในส่วนของกล้ามเนื้อต่างๆ โทษของของเล่น 1. ของเล่นชิ้นเล็กๆ อันตรายเล่นอย่างระมัดระวัง 2. ของเล่นที่มีความแหลมคม อาจทำให้เด็กเกิดบาดแผลได้ เรามารู้จักของใช้กันนะคะ เรียนรู้เรื่องของเล่นไปแล้วก็มาดูเรื่องของใช้กันบ้างนะคะ ของใช้คือสิ่งของต่างๆที่เราใช้งานในชีวิตประจำวันทำให้เราได้รับความสะดวกสบาย ของใช้แบ่งออกเป็นของใช้ส่วนตัว ของใช้ส่วนรวม เรามาเรียนรู้เรื่องของใช้กันค่ะ Scissor กรรไกร Bag กระเป๋า Shoe รองเท้านะคะกรรไกรกระเป๋ารองเท้า คือของใช้นะคะ Baby Powder แป้งเด็กนะคะ Baby Powder Cap หมวกแก๊ป อันนี้ก็คือของใช้เหมือนกันนะคะ ของใช้ให้ประโยชน์อย่างไร ให้ความสะดวกสบายในการใช้ชีวิตประจำวันนะคะ เครื่องซักผ้าก็ช่วยเราซักผ้าโดยที่เราไม่เหนื่อยใช้มือซักนะคะ โทรศัพท์ใช้ในการติดต่อสื่อสารตู้เสื้อผ้านะคะ เก็บผ้าได้อย่างเรียบร้อยนั่นเอง โทษของของใช้นะคะ ถ้าเป็นของมีคมก็จะเกิดอันตรายกับเด็กๆได้นะคะ เด็กๆก็ต้องระมัดระวังในการใช้งานด้วยนะคะ มาช่วยกันแยกประเภทของเล่นกันนะคะ มีภาพให้เด็กๆได้ดูนะคะ ในหน้าจอนะคะ มี ลูกบอลพัดลม แล้วก็รถของเล่นนะคะ กระติกตุ๊กตาหมีรถยนต์นะคะ เรามาดูกันว่ามีอะไรเป็นของเล่นบ้าง เด็กๆตอบคำถามดูนะคะ แล้วก็มาดูกันว่าตรงกับคำตอบของครูเก๋หรือเปล่านะคะ ของเล่นมีลูกบอล toy car ตุ๊กตาหมี แล้วก็รถของเล่น ประเภทของของใช้นะคะ ก็จะมีกระติกน้ำ โทรศัพท์ iPhone นะคะ พัดลมนะอันนี้ก็คือของใช้ใกล้ตัวเด็กๆนั่นเองนะคะ มีประโยชน์ด้วยใช่ไหม อะไรต่อไปกระทะนะคะ กระทะก็คือของใช้เหมือนกันนะคะ ความรู้ที่คุณครูเก๋เอามาให้เด็กๆนะคะ ก็มีเรื่องของเล่นนะคะ ของเล่นก็คือของที่ทำให้เรามีความสุขพัฒนาการด้านสมองด้านกล้ามเนื้อของเรานะคะ ส่วนของใช้ก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราใช้ชีวิตได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ เราต้องแยกประเภทให้ถูกด้วยของใช้ของเล่นนะคะ ของใช้ก็มีของใช้ส่วนตัวของใช้ส่วนรวมนะคะ ของใช้ส่วนตัวไม่สามารถใช้ร่วมกับเพื่อนได้นะคะ ของใช้ส่วนรวมนะคะ สามารถใช้ร่วมกันได้ แต่เราต้องรักษาของใช้ให้ดีนะคะ เพื่อที่จะได้ใช้ร่วมกันได้ไปนานๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูเก๋ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ